สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราให้มีเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด ในตอนที่ เจ็ด กันต่อเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปสำรวจเอาไปตามจับสัตว์มาเลี้ยงกันต่อเลยจ้า ก็ตอนนี้นะ เราก็อยู่ที่ฟาร์มเหล็ก golem ของเรากันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสร้างฟาร์ม golem เหล็กอัตโนมัติเนี่ยไว้เมื่อคราวที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันก่อนนะ
เขาบอกเลยนะว่าผลผลิตอย่างเยอะเลยไปดูดิ
ไหนเยอะไหนเยอะแต่ลองดูดิ ก็ได้ประมาณเกือบกล่องแล้วเนาะ โอเคจ้า เรายังไม่ใช้นะคะ ก็สะสมไว้ก่อนเนาะ
อีกหน่อยมาสร้างบ้านเนาะถ้าว่าเราทำด้วยเหล็กคงเท่น่าดูเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาอยากสร้างบ้านด้วยเห็ดมากกว่านะ
อ้าเน่าแล้ว
เอาตีคุณชาวบ้านกับซอมบี้อยู่กันดีๆนะ
อย่าตีกันล่ะ
และตอนนี้ค่ะ เราก็ได้สร้างบ้านเตรียมไว้แล้วค่ะ แต่ว่าจะเป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เราก็จะไปสะสมสัตว์เลี้ยงเราต่อเนาะ ก็จะมีน้องแมวน้องหมาน้องวัวแดงนะคะ แล้วก็วัวน้ำตาลนะคะ
โอ้โหยังสวยเลยแต่ละลายเนี่ย
แต่ว่าวันนี้นะคะ เราต้องออกไปจับน้องกันค่ะ
ทาสหมาทาสแมวก็อย่างนี้แหละนะสร้างบ้านให้หมาให้แมวนอนเนี่ยตัวเองก็นอนตากน้ำค้างไม่มีบ้านอยู่อยู่เลย
เรายังไม่มีบ้านเพราะเรายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะใช้บล็อกไหนสร้างบ้านกันดีเนาะ
ไม่ยากเลยอ้อมแล้วเข้าไปนอนในบ้านแมวก็ได้นะวันนี้
<laughs> ก็ดีนะแมวจะได้ให้ของแล้วไงแต่ว่าเราจะไปจับตัวไหนกันก่อนดีอะ
ต้องไปหาในหมู่บ้านนะจะมีอะไรให้จับบ้าง
เจอตัวไหนก็จับตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเรามา enchant ตรีศูนย์กันนะคะ เราใช้เป็น channeling นะคะ เวลามันปากไปเวลาฝนตกมีพายุฟ้าฝนเนี่ย มันจะได้มีสายฟ้าฟาดลงมาไง เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรนะคะ ถ้าเราเอาวัวแดงเนี่ย เอามาให้น้องโดนฟ้าผ่าเนี่ย น้องก็จะเปลี่ยนร่างนะคะ กลายเป็นวัวสีน้ำตาลเนาะแต่ว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เรามาลองทำเสาล่อฟ้ากันดูเนาะจาก copper นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ copper แท่งนะคะ เอาเข้าไป craft เป็นแถวตรงแบบนี้นะคะเราจะได้เป็น Lightning Rod นะคะ เดี๋ยวต้องลองไปทำสายล่อฟ้าดูเนาะ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่เคยลองกันเลยนะ เคยแต่แบบว่าใช้ตีศูนย์นะคะ ปาในเวลาแบบฟ้าผ่าแล้วเนาะ
เอาไปปักทีวีได้ป่ะจะได้ชัดๆนะ
มันก็ดีนะ <laughs> มีแต่หนวดกุ้งใช่ปะเนี่ย
อาจี
มันจะไม่ชัดอะดิ ฟ้ามันจะผ่าใส่ทีวีอะดิ
อ่ะพังแน่เลย
ต้องใส่รองเท้าไว้นะ ถ้าใส่รองเท้าอาจจะรอดจากฟ้าผ่าก็ได้นะ เฮ้ย เราเจอน้องหมาตัวแรกแล้ว เฮ้ย น้องมาอยู่แถวหมู่บ้านได้ไงอะ
อุ้ยอย่างนี้ต้องจับไปเลี้ยงที่บ้านเราแล้ว
อ๋อ น้องหลงทางมา <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัว โอเค ตามมาเลยนะ จะหมาน้อย เรามีบ้านให้นายอยู่แล้ว
เอาอีกเดียวอีกอะเดี๋ยวเหงาว่ะ
เฮ้ย ข้างหน้าพี่เคนเขาเห็นน้องหมาป่าแวบๆตอนไงนั่นไง
ฮะไหนไหนไหน
เห็นอีกสองตัว
อุ้ยทางขวามีน้องแมวด้วยอ้อม
ฮะ เฮ้ย จับหมาให้เสร็จกันดีกว่า
นู่นนู่นไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวน้องหมาหนีอ่ะ
แล้วไปจับวัวแดงเมื่อไหร่อ่ะ
พี่เคยเคยพายเรือผ่านอยู่นะเดี๋ยวพาไป
โอ้โห เขาบอกว่ามันไกลมากเลยนะ มันเป็นที่สถานที่แลมากๆเลยนะพี่เคน โอเค จับแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวไปขยายพันธุ์ทีหลังนะ
โอ้โหมาถึงก็สามตัวแล้วเต็มบ้านละอ้อม <laughs> ไม่ทันขยายพันธุ์เพิ่มไหมเนี่ยบ้านพี่เคนจะเล็กไปไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิเขาว่ามันแออัดไปนะเนี่ย ไหนดูดิ โอ้ น่าจะพออยู่นะ อยู่กันแบบนี้น่ารักดีออก
สวยไหมล่ะเฟอร์นิเจอร์พร้อม
โอ้โห มีบ้านให้อยู่ด้วยเนี่ย
มีบ้านด้วยนะเนี่ยมีแท่นให้กระโดดด้วย
มีบ้านหลังเล็กๆให้อยู่อีกต่างหากนะเนี่ย มาเร็วเจ้าหมาน้อยเข้าบ้านเร็ว
เป็นไงบ้างชอบบ้านหลังใหม่ไหม
โอ้ ไม่ชอบก็ต้องชอบ มีพรมด้วยเห็นเปล่า
มีบ่อน้ำด้วยนะ
<laughs> เอาไว้อาบน้ำเล่นน้ำกันนะ อ่ะนั่งลงกันก่อน เฮ้ยให้มันออกลูกดีเปล่า
โอ้โหสี่ตัว แค่นี้แน่นไม่พออีกเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องลองไปนั่งในนี้นะถ้าทางน้องจะชอบไปเนี่ยเฮ้ยพี่เคนให้ออกลูกใช่ป่ะขอเนื้อหน่อยดิ
อ่ะเนื้อเหรอโอเคโอเคอันนี้เอาไป
เอาเนื้อย่างมาก็ได้หรือเนื้อสดก็ได้มาเลย
นี่เลยเนื้อสดๆจากเตา
โอเค เอาสองตัวนี้ก็แล้วกันเนาะนั่งอยู่ข้างนอกพอดีนะเอาล่ะทักกันแล้วออกลูกมาอีกหนึ่งตัวนะ <laughs> ไอ้เจ้าตัวจิ๋วตัวจิ๋วน้อย <laughs> นั่งอยู่ในนี้กันนะไม่ต้องตามมาล่ะ
โอ้หอพอดีบ้านเลยดูดิ
อุ๊ยต้องไปจับแมวต่อพี่เคนมีหมาก็ต้องมีแมวใช่ไหม
ไปเร็วไปเร็วเมื่อกี้พี่เคเห็นน้องแมวอยู่นะเดี๋ยวน้องแมวหายนะ
เฮ้ยไม่หายหรอกแมวมันชอบอยู่ในหมู่บ้านอะไรพี่เคนมันจะค่ำอีกแล้วไปนอนกันก่อนป้อง
โอ้ดูสิสวยเชียวอยู่กำลังดีเลยนะเนี่ย
อ๋อโหจะดีกำกืนฝืนทนนะเนี่ย
<laughs> ก็กำลังดีอยู่นะ
เพราะความจำเป็นเลยต้องเข้ามาอยู่ในนี้
บ้านหมาลูบหัวน้องหมา
โอ้โหพี่เคนไม่เห็นมีฟันเลยอ่ะ
อาจีเอ้ยเดี๋ยวก็โดนกัดหรอก
เป็นเวอร์ชั่นนอนใช่ปะเนี่ย เอาล่ะเช้าอีกวันหนึ่งแล้วไหนดีน้องแมวเหมียวได้ยินเสียงบ้างเปล่าเสียงแมวร้องบ้างเปล่า
เมียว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 
อันนั้นไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ
อันนั้นอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยพี่เคนเจอแล้ว
เฮ้ยนั่นไง เห็นไหมเห็นเปล่า
ไอ้เจ้าสามสีเฮ้ยอยากได้แมวสามสี
โอ้ยย่องย่องนะอ้อมย่องย่องนะโอ้ยเบา
ทำไมแมวต้องขี้ตกกระจายด้วย
ๆนายเดินหนีแล้วไปหมดแล้วอ่ะ
ไอ้ตัวที่บ้านไม่เห็นมันจะตกกระจายอย่างนี้เลย
พี่เคนยืนรอตรงนี้นะ
เฮ้ยอยากกินปลาเปล่าเฮ้ยน้องเมินน้องเมินเฮ้ยน้องกลัวโอ้ตกใจไปหมดเลยทุบหญ้าน้องไปหมดเลย
เอ้าวิ่งมาทางนี้หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยกระเจิงเลยโอ้โหโกยไปหมดแล้วอ่ะทำไงเนี่ย
อุ้ยอ้อมมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
ที่นี่น้องต้องหลงกลเราเพราะว่าเรามีปลาแซลมอนกับปลาคอส
เฮ้ยมาทางพี่เคนแล้วอ้อมมาเร็วมาเร็วเบาๆนะเบาๆอุ้ยย่องย่องย่อง
เฮ้ย อยากได้อ่ะแมวสามสีอ่ะ
มาแล้วจับเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยปุ้ยจับได้แล้ว
เย้ชโย
เอ้ยน้องตาลัก
อยู่ดีก็มาหาพี่เคนเฉยเลย
น้องอยากกินปลาไงก็พี่เคนถือปลาไว้ในมือฮัลโหล
อยากกินปลาในมือพี่เคนนะดิ บอกแล้วคนหล่อซะอย่าง
แล้วว่า จริงๆแมวดำเนี่ยต้องไปบ้านแม่มดนะแต่ว่ายังไม่เจอบ้านแม่มดเลยเฮ้ยเอาขาวมณีก่อนก็แล้วกันนี่ไงพี่เคนเคยเห็นเปล่าแมวขาวมณีอ่ะ
ทำไมข้าถึงเรียกเขามานี่อ่ะ
อ้าวก็ตัวมันสีขาวไงเป็นแมวไทยไง เฮ้ยเหมือนลักกี้เลยอ่ะโอ้จะลักกี้น้อยโอ้
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนเฮ้ยน้องหนี
โอ้ยอย่างไวอ่ะ
ไม่ทัน นี่สีดำผสมขาวก็น่ารักนะอืมไวจริงๆเลย
เห็นแวบๆ
ไวยังกะลิง
ตกลงเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิงกันแน่เนี่ย
น่าดีไม่รู้เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิงเนี่ยโอ้โหไวยังกะลิงจริงนะเนี่ย
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากกินปลาแล้วอันนั้นเนี่ย
ได้ยัง
จับได้จับได้แล้วไม่ได้สีดำล้วนก็สีดำผสมขาวก็แล้วกันเนาะ
อาจีคล้ายๆกันอยู่นะ
นี่ขาวมณีขาวมณีเฮ้ยนี่ตาสองสีเลยนะตาสีฟ้ากับตาสีเหลืองอ่ะ
เบาๆเนอะเอาเดี๋ยวน้องหนีอ่ะ
นี่มันคอยแต่จะหนีเขาอยู่เรื่อยเลยนั่นไงนั่นไงเออนั่นไงหลงกลแล้วอันนั้นแหละ เฮ้ยจับได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เย้ชโย
เอาสามตัวนี่แหละไปขยายพันธุ์ละกัน
ไปพากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยน้องหมาป่าจับเลยละกันเพิ่มอีกตัวเองเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มบ้านแล้วอ้อมเดี๋ยว
เอาก็สงสารน้องอ่ะน้องไม่มีที่ไปอ่ะน้องไม่มีที่อยู่อ่ะ
งานงอกแล้วล้นบ้านแล้ว
ไม่อยากให้น้องนอนตักน้ำค้างอ่ะเอาน้องกลับไปบ้านนี่ดีกว่าเอาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
มายังวันหลังไม่ให้ไปไหนคนเดียวเนี่ยออกไปคนเดียวทีไรได้กลับมาทุกทีเลย
ไอ้จริงๆนะตอนเด็กๆเขาอ่ะเวลาไปซื้อของที่ตลาดสดอ่ะบางทีเจอลูกแมวเขาก็จับเก็บกลับมานะ
เยี่ยมไปเลย
<laughs> น้ากับแม่เขาพูดว่าอะไรป่ะ
อะไรเหรอ
วันหลังไม่ต้องไปตลาดสดแล้วนะได้แมวกลับมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> ได้ลูกแมวกลับมาเลี้ยงอีกแล้วเนี่ย
อาจี ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาเลี้ยงกันในบ้านเราดีกว่านี่เลยพี่เคนทำคอนโดแมวไว้ให้ด้วยนะ
<laughs> นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็ว
ชอบคอนโดแมวใหม่ป่ะเป็นไงมั่ง
นี
เออเดี๋ยวกันนะน้องหมาไม่ใช่นะ <laughs> น้องหมาผิดบ้านแล้ว
่ น่ารักน่ารัก วางลงนั่งลงกัน
เฮ้ยดูดิน้องหมาเขารู้เรื่องด้วยอ้อมเดินออกไปเองเฉยเลย
อ๋อเขาไม่อยากอยู่กับพี่เคน
อาจีเขาไม่อยากอยู่กับอ้อมนะหากล่ะ
เฮ้ยเขาอยากอยู่กับเขาดิเขามีอาหารให้กินนะเฮ้ยเดี๋ยวเราขยายพันธุ์ดีเปล่านี่น้องชอบกินปลาออกมาเป็นสีอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าสีดำอ่ะ <laughs> เอ้ยออกมาเป็นสีดำขาวอ่ะ
อาจีน้องกลายเป็นดำขาวเลย
โอ้ยเขาอยากได้สีขาวอ่ะเขาชอบแมวสีขาวอ่ะ
เดี๋ยววันหลังต้องหาจับเพิ่มเนาะ
พอแล้วพอแล้วไอ้ชุมชนแออัดแล้ว
เดี๋ยวต้องมีสาขาสอง นั่งกันน่ารักเชียวว้าวเหมือนบ้านแมวจริงๆเลย
อ๋อน่าเป็นครอบครัวเลยพ่อแม่ลูก <laughs> เอาเก็บไว้ในบ้านป้าหมาป่าหรือว่าไว้นอกบ้านดีอ่ะ
สวยเวอร์ ในบ้านเดียวสงสารน้องเดี๋ยวฝนตกอ่ะ
อ๋อไม่อยากได้ลูกสมุนเนาะเอาลูกสมุนเป็นผู้พิทักษ์ไงเอาอ่ะเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในบ้านกับเพื่อนๆนะมาใหม่มาใหม่สมาชิกใหม่เอาแล้วมาแล้วอาจจะคับแคบนิดนึงนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอ่ะจะมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ
เอออ้อมมันไม่ใช่แค่คับแคบอะไรมันแน่นแล้วเนี่ย จะ <laughs> เป็นปลากระป๋องแล้ว
อันน่าอยู่ไปก่อนเดี๋ยวจะขยายให้มันยาวกว่านี้
ตายแล้ว
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเวลาขยายพื้นที่นะเอาละจ้าอยู่ไปก่อนนะเฮ้ยดูดิน่ารักอ่ะ
โอ้สวยเวอร์
สะสมเป็นคอลเลกชันไปเลยนะเนี่ยโอเคพี่เคเราเดินทางกันเลยดีกว่า
ไปถ้าอย่างนั้นได้เวลาไปจับวัวแดงกันแล้ว
คิดว่าต้องไปทางน้ำจะดีที่สุดเนาะ
ใช่แล้วเพราะเขาอยู่เป็นเกาะไง
ใช่ว่าเป็นเกาะเห็ดมันต้องอยู่กลางน้ำเพราะส่วนใหญ่อยู่แล้วแหละ
โอเคมาเดี๋ยวกัปตันจะพาไปเองน้องสาวขึ้นเรือแล้วอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ
ยังไงมันก็ต้องอยู่เกาะกลางน้ำอยู่แล้วอ่ะพวกเกาะเห็ดอ่ะมันชอบอยู่กลางน้ำทะเลอ่ะ
เดี๋ยวหลงแล้วจะบอกนะ
เอ้ยอย่าหลงดิโอเคจ้าเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะเห็ดเนาะ
ไปกันเลยยาฮู นั่นไงนั่นไงที่พี่เคนเคยพายเรือผ่านมา
อ๋อฮะ
โอ้โหดูดีวัวเต็มเลย
พี่เคนทำไมไม่ชวนมาตั้งแต่แรก
ก็ยังไม่ได้สร้างบ้านไม่รู้ว่ากลับไปทำไมอะดิ
อ๋อนี่ไงวัวแดงตัวเป็นๆวัวเห็ดแดง
แต่เอาเข้าเรือไว้ก่อนเนาะมาเร็วมาโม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 มอมัว
เอาไปกี่ตัวดีอ่ะ
มัวเอามาสักครู่นึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ไปขยายพันธุ์เพิ่มอ่ะ
อ๋องั้นก็ดีนะไม่พลุงพลังดีนะ
ไม่ครับข้างหน้าเอาเรือจูงกันได้เนาะจะได้พากันไปให้หมดทั้งเกาะเลย
เอ้ยมันก็ง่ายเกินไปดินึกถึงความเป็นจริงดิความเป็นจริงอ่ะมันเอาไปยากนะ
เป็นเรือลากไงเรือลาก
อ๋อเป็นเรือลากมันต้องใส่หมอดอะดีแต่เราไม่ได้ใส่หมอดอะไรลงไปอ่ะนี่นี่ทางนี้ทางนี้จับวัวแดงน้อยมาอยู่ในเรือกันแล้ว
มาแล้วผู้โชคดีตัวที่สอง
จะได้มีซุปเห็ดกินกันสักทีนะ
โอ้ยซุปสดๆเลยเนี่ย กำลังหิว
<laughs> ซุปมันร้อนร้อนมาจากเต้าเลย เฮ้ยพี่เคนไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเขาอยากสร้างบ้านเป็นพวกบล็อกเห็ดผสมกับพวกอย่างอื่นอ่ะเราเอาพวกบล็อกเห็ดสีแดงด้วยดีปะ
หาข้างนั้นนะ เดี๋ยวพี่เคนเก็บไมซีเลียมไปทำดินที่บ้านด้วยนะจะได้สวยๆ
มันก็ดีนะพี่เคนเพราะว่าพวกเกาะเห็ดอ่ะมันต้องอยู่คู่กับพวกดินไมซิเลียมอ่ะโอเคแล้วก็แบบว่าแยกย้ายกันเก็บของนะ
น้องวัวจะได้ไม่คิดถึงบ้านไง
เฮ้ยบล็อกเห็ดสีน้ำตาลก็เอาไปด้วยดีกว่าเนาะจะได้เผื่อไปปลูกที่บ้านก็ได้นะโอเคเป็นบล็อกก็ดีนะไม่ต้องมานั่งปลูกเองก็ได้นะโอ้โหเยอะแยะแต่แป๊กไกลเนี่ยเก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเนี่ย
โอ้โหเต็มกอยดูดิ
เนี่ยสีน้ำตาลมันก็สวยนะแต่ว่าเขาชอบสีแดงมากกว่าเนาะโอเคทุบไปก่อนทุบไปก่อนก็ pickaxe ที่เราทุบเนี่ยก็จะใช้แบบ silk touch นะเนาะเราจะได้ทุบด้วยของที่เราต้องการมานะเป็นของที่แบบว่าดั้งเดิมของมันเป็นบล็อกดั้งเดิมของมันมาเลยอะ
ทำไปให้ซิวทับมันก็พังอะดิกลายเป็นดินธรรมดาเลยนะ
อันน่าเก็บดินมันเยอะๆนะใช้ silk touch ตอกดินนะ
ได้มาเต็มเลยเดี๋ยวไปทำบ้านให้น้องวัวอยู่เนาะ
เอาไปหลายๆกองนะไปเผื่อๆนะเพราะว่ามันหายากมันอยู่ไกลไงก็จะกลับถึงบ้านมันก็แบบว่าไกลมากเลยอ่ะนี่ไงโอ้โหเห็ดเห็ดเห็ดแชมปิญองปะเนี่ย
เอาเห็ดแดงด้วยนะอ้อมเดี๋ยวไปปลูกไว้บนหลังวัวกัน
เขาว่ามันเห็ดฟางนะเนี่ย <laughs> โอเคเห็ดสีแดงก็ต้องเก็บไปด้วยนะนี่ขอตอกกันเลยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะเอาไปสร้างบ้านได้สบายๆเลยเนี่ยหรือว่าเอาไปตกแต่งแบบพวกอาคารบ้านเรือนได้เลยนะเนี่ยตกแต่งแบบพวกที่เราต้องการอ่ะ
ก็บนหลังคาบ้านของเราอ่ะมันยังไม่มีเห็ดเลยมันก็ไม่เหมือนวัวแดงดิ
นั่นแหละดีมันต้องไปเสริมแบบว่าพวกเห็ดแต่อยู่บนหลังบนหัวของวัวดีมาก
อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับตัวจริงอย่างนี้เนี่ย
<laughs> มันจะใหญ่กว่าตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยพวกเห็ดที่เราไปปลูกข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองไปดู
เฮ้ยพอยังเอาแค่นี้เปล่า
พอแล้วเหรออยากกลับแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะนานเกินไง
ไปทางนั้นนะปิกบ้านกันดีกว่า
เราก็ได้ของมาเยอะแล้วนะเรากลับบ้านกันดีกว่าพี่เคนได้ดินมาเยอะปะ
ได้มาแล้วได้มาสามกองแล้ว
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเอาไปแค่นั้นก็พอเนาะโอเคโหชอบมากเลยอะพวกบล็อกเห็ดสีแดงมันเหมือนมาริโอดีอะ <laughs> อะไรพี่เคนได้เวลากลับบ้านกันแล้วปิ๊กบ้านกันดีกว่า
ไปน้องวัวรอกันแย่แล้วลากงอกแล้วนี่
เฮ้ยมันรอหลับไปหลายรอบแล้ว
หลับไหลตื่นแล้วนะ
<laughs> อ่ะทางนี้ทางนี้เรา
วัวจ๋าพี่เคนมาแล้ว
เอ้ยกลับบ้านถูกปะเนี่ย
เดี๋ยวหลงแล้วจะบอกนะไปกันเลยเย้
โอเคจ้าเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะเพราะว่าค่อนข้างจะใช้เวลาอย่างเยอะละค่ะกว่าจะกลับถึงบ้านกันเนาะ
รอด้วย
ฮ่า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 กว่าจะถึงบ้านโอ้โหย
ในสุดแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วเฮ้ยคิดถึงบ้านจุง
โอ้ย หลับกันหลายตื่นมากเลยเนี่ยง่วงนอนมากๆเลย <laughs> มาแล้วเจ้าวัวแดงนี่ไงบ้านของเจ้าอ่ะ
ชาวบ้านใหม่เปล่า
<laughs> มันบอกว่าปล่อยฉันนะมนุษย์เอาฉันมาทำไมเนี่ย
พามาอยู่บ้านใหม่ดูสิ
ใช่แล้วนายต้องมาขยายพันธุ์ที่นี่
หน้าเหมือนกันเลยดูดิ
<laughs> เอาเขาเป็นคู่แฝดมาเร็วมาเร็วเข้ามาก่อนเร็ว
โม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 
นี่ไงเรามีคอกไว้ข้างในให้ด้วยนะ
อ่านี่ไงพี่เคนเตรียมพื้นไว้ให้ใส่ไมซีเลียมเรียบร้อย
โอเคพี่เคนต่อเติมเลยเอาเลยจัดเต็มเต็มที่เลยนี่เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์เจ้าแบบวัวแดงพวกนี้กันนะ
งั้นพี่เคนใส่ดินเลยเนาะ
อืมไปไปได้พี่เคนวางไปเลย
นี่แหละทั่วๆเลยทั่วๆเลย
มาแล้วกินกันหน่อยเร็วเฮ้ยออกลูกแน่ๆเลย
เดี๋ยวทำบ่อน้ำด้วยนะอ้อม
นี่ออกลูกมาแล้วเป็นวัวแดงแต่ว่ามันยังไม่มีเห็ดอยู่บนหลังมันยังเด็กอยู่นะต้องรอให้มันโตเต็มวัยเห็ดมันถึงจะงอกที่หลังนะ
พอโตปั๊บก็เน่าพอดีนะ
ไม่เน่าสิพื้นมันเป็นพื้นแบบพื้นขึ้นราเห็นปะมันก็ต้องคู่กับเห็ดดิ
นั่นแหละที่เขาเรียกว่าเน่า
เฮ้ยไม่ได้เน่าเอ้ยมันเอาไปทำยีสต์ได้นะ
อี
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เอาไปทำชีสไม่ได้เอ้ยแต่คิดถึงหลักความเป็นจริงดิพวกนี้ไม่มีสปอร์ใช่ไหมสปอร์มันก็แบบว่าทำให้ขึ้นราดีนะ
อ๋อโตไวทันใช้ดิจุง
นี่ไงโตไวไหมล่ะหมดวีไปตั้งเยอะ <laughs> เอ้ยตกแต่งนิดหน่อยนี่เราจะต้องปลูกเห็ดในบ้านที่ไหนเนาะ
โอ้โหพอดีเลย
ทำให้บรรยากาศมันคล้ายๆกับเกาะเห็ดนะน้องจะได้มีความรู้สึก
อ่า
feeling ว่าน้องยังอยู่เกาะเห็ดอยู่นะ
นี่ไงในสุดบ้านของเราเกือบเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จต้องต่อเติมข้างบนต่ออีก
ฮะข้างบนทำไงอ่ะ
ข้างบนเราต้องขึ้นไปปลูกเห็ดไง
อาจีอาจริงดิ
เอ้ยก็วัวมันก็ต้องมีเห็ดอยู่บนหลังไม่ใช่หรอวัวแดงกับวัวน้ำตาลน่ะ
มามางั้นใส่ไมซีเลียมตรงนี้เนาะนี่แปะลงไป
นั่นแหละ นั่นแหละแปะลงไปเลยนั่นไงแล้วก็ปลูกเลยดีกว่าเราใช้บนมือปลูกปกติเลยอะเนาะ
โอ้เห็ดอันนี้เดียวเองอ่ะว้า
อ๋อ
เห็ดยักษ์มาแล้ว
<laughs> เห็ดตัวใหญ่กว่าวัวอีกอะเห็นเปล่า
โอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะ
นี่อะปลูกเพิ่มเลยเอาสีน้ำตาลป่ะหรือเอาแต่สีแดงอะ
สีแดงนี่อุ้ยอันนี้กำลังดีกำลังสวยเลย
มันโดนอีกต้นหนึ่งคานเอาไว้อะ <laughs> ไอเคนาตรงนี้ดีไหม
ฮะตรงหัวด้วยเหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหมันจะหนักหัวเนี่ย
อันน่านี่ไงมันจะได้มองเห็นชัดๆไง
โอ้ว้าวเหมือนแล้วเหมือนแล้วอุ้ยสามอันเท่าตัวจริงเลย
นี่ไงเห็นเปล่าเอาน้องวัวนอนอึฉี่เลยอะ
เออหน้ามันหมูหันเลยอะ
<laughs> นอนเป็นหมูหันเหมือนลูกหมูหันเลย
หน้านี่
<laughs> โอเคอันนี้ก็สร้างบ้านให้วัวแดงก็เกือบเสร็จแล้วเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเราก็รอรอแล้วรอเล่าให้พายุอ่ะฝนมันตกเป็นพายุแบบโหมกระหน่ำลงมาให้เกิดฟ้าผ่าใช่ไหมเราต้องลากน้องวัวแดงออกมาไกลๆกันนะคะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวฟ้าผ่าแล้วแบบว่าพวกสิ่งก่อสร้างที่เราสร้างไว้จากขนแกะมันจะแบบว่าเกิดเพลิงไหม้กันหมดเนาะ
อุ้ยนี่วันสร้างแฟรงเกนสไตน์ยังไงเนี่ยอ้อม
<laughs> อันนั้นแหละคล้ายๆกันเอามายืมใช้หน่อยโอ้นั่นไงเปลี่ยนร่างแล้วเอาอีกทีป้าให้เปลี่ยนร่างเดิมเป็นสีแดงอ่ะ
ว้า กลายเป็นวัวน้ำตาลเฉยเลย
เอาอีกทีไหมพี่เคนให้น้องกลายเป็นสีแดงเหมือนเดิมไหม
ไม่เอาเดี๋ยวน้องตายทีเดียวพอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวน้องตายใช่ป่ะ
ถ้าทำอีกรอบมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวพี่เคลากตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันกลับสีอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละเอ้ยระวังนะระวังไฟด้วยนี่ไงพี่เคนได้แล้ว
เย้
ได้เห็ดน้ำตาลมาละ
เรียบร้อยทำเพื่ออะไรเนี่ย
อ้าว
เพื่อความสวยงามอ่ะ
ก็เราอยากได้สวยๆไงอยากได้สีแดงกับสีน้ำตาลผสมกันไง
อาจี
นี่ไงให้มันไปอยู่เป็นเพื่อนกันไงสองสายพันธุ์สองสีไงไม่ดีหรอเอ้ยเรามีซุปเห็ดกินกันแล้วไปเลยพี่เคนน้องเข้าก่อน
เดี๋ยวเพื่อนๆต้องตกใจตกเก้าอี้แน่ๆเลย
อ๋อฟ้าร้องฟ้าผ่าอีกแล้วโอ้โหมันตกไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาน้องเข้ากลับบ้านกันนะอ๋อนี่ไงเอาน้องกลับมาแล้ว
โอ้ดูเต็มข้อกำลังดีเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วมีบ่อน้ำไว้ให้น้องเรียบร้อยนะเอาละเหลือออกลูกเนาะ
แล้วก็ปลูกเห็ดไว้แล้วด้วย
นี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหมันก็จะเยอะไปไหนเนี่ย
อ๋อโหเว้ยดูดิได้บัวสีน้ำตาลด้วยเหรอสวยจัง
ใช่แต่ต้องรอมันโตนะเห็ดมันยังไม่ขึ้นหลังนี่นี่เรารีดซุปก่อนนะโอ้โหลาบปักจริงๆเนี่ยมีซุปไปกินละเอาไว้กินแก้เบื่อเนาะ
ขอด้วยขอด้วยกำลังหิวเลย
กินแต่ของเดิมๆมันก็เบื่อนะ
กินด้วย
มีซุปกินบ้างอะมันก็จะดีขึ้นหน่อยนะ <laughs> เอาพี่เคนเราแบ่งให้
อ่าขอบคุณนะอุ้ยสุดสดสดอืม
เอ้ยอยากกินซุปข้าวโพดอะมีปะ
ฮะไม่มีไม่มีแต่ซุปเห็ด
ไม่อยากซุปเผ็ดใช่ปะอ๋อโถ่พี่เคนอดกินเลย <laughs> ก็โอเคค่ะเราก็เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด ไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
ตอนนี้ต้องไปละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย